นะผมแม่งช้าชิบหายเลยแม่งเอ้ย
ได้ครับพี่ เร่งจัง
เร็วเร็วกว่านี้หน่อย นะแม่งรอพี่มา
25 ชาม25 คูณ 15 375 บาทครับไม่รวมน้ำ
บ้าเหรอก๋วยเตี๋ยวเรืออะไร320กว่าบาท
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วในชิมโชว์ขอเชิญเชฟบิวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับคนดูทางบ้านวันนี้นัดผมมาไหนเนี่ย
สวัสดีครับ เอกชัยศรีวิชัย126
บ้าเอกชัยคือชื่อถนนศรีวิชัยคือนามสกุลนักร้อง
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
มันจะมารวมกันได้ยังไง
เอกชัยอยู่ตรงไหน
เอกชัยอยู่ตรงไหนอ่ะ
จอมทองก็ได้
บางบอนก็ได้
เข้าได้หลายทาง
บางแคได้ไหม
เข้าได้
บางขุนพรหมได้ไหม
เข้าได้
บางขุนเทียนได้ไหม
เข้าได้บอกชื่อได้ไหมเข้าได้
บางประกอบได้ไหม บางปะแก้วได้ไหม
บอกเลขโชคได้
โอ้โห บางปะกงอะได้ไหม
นี่มันอับดุลเลยฮะเดี๋ยว
ป่ะโอเคอ่ะ
วันนี้
ครับ
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญ
ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญ
ไปตรงนี้มันจะมีเรือยอชต์
มีเรือยอชต์
มีเรือยอชต์
ขายอยู่ในเรือยอชต์
ใช่เป็นเรือเจ้าสำราญเลยลำมโหฬาร
โอ้โห
เจ้าแรกในประเทศในโลก
ในโลก
ที่เอารูปเรือสำราญมาติด
บ้าเดี๋ยวอยากรู้แล้วล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญ
แล้ว
แต่ก่อนจะไปกินเนี่ย
ฮะ
พี่อาจจะต้องมีธุระนิดนึง
อ้าว
เองไปกินก่อนเองบอกมาจากรายการชิมโชว์
แล้ว เขารู้ใช่ไหม
เอานะเองไปกินก่อนเถอะบอกมาจากรายการชิมโชว์
อ้าวแล้วพี่จอนจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอตัวไปนวดผ่อนคลายนิดนึง
นวด
มันปวดหลังขับรถมา
ผมไปด้วยได้ไหม
อย่าไปฝืนเลยอย่าไปฝืนร่างกายเราไม่สมบูรณ์
เดี๋ยวเฟิร์น
อย่าไปฝืน
ก็จะได้นวดจะได้เข้าเส้นไงนวด
อย่าไปฝืนเชื่อพี่ไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานวด
อยากไปนวดด้วย โอเคโอเค
อย่าไปฝืนโอเค
โอเคก็คือให้ผมเข้าไปที่ร้านก่อนเลย
ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่ามาจากรายการชิมโชว์
ถูกต้อง
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีเชื่อพี่
แน่นอนนะ โอเค
เชื่อพี่เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวเจอกัน
โอเคโอเคโอเค
ล่วงหน้าไปก่อนเลย
ลงเนี่ยป่ะชิมโชว์กันเดี๋ยวผมพาไปชิมโชว์ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญป่ะ โอ้โห กี่โมงแล้ววะเนี่ย จอได้ยังไม่มาสักทีเลยกินจนแบบโอ้ย กี่เช้ามะเนี่ยผมว่า โหแบบ โอ้โหแม่งให้ผมรอ โอ้โห กินไปจนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้โห ยังไม่มาสักทีเลยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยนัดผมมาตั้งแต่โอ้โห ตั้งแต่เที่ยงแล้วนี่กี่โมงก็บ่ายแล้วเนี่ย ดูจนผมกินดิโอ้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ จริง อิ่มมากเลยทั้งตากล้องทั้งพี่จอนเนี่ยไม่มาเลยว่ะ จริงเริ่มชักโมโหแล้ว เอางี้เดี๋ยว ยังไงดีวะ เดี๋ยวเก็บตังค์ไปรอบนรถดีกว่า รอที่รถดีกว่าไปไม่ไหวแล้วอ่ะจริง เดี๋ยวน้องๆเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์
โอเคครับ
เร็วหน่อยนะแล้วโหแม่งช้าชิบหายเลยแม่งเอ้ย
ได้ครับพี่ เร่งจัง
เร็วเร็วกว่านี้หน่อย นะแม่งรอพี่มา
25 ชาม25คูณ15 375 บาทครับไม่รวมน้ำ
บ้าเหรอก๋วยเตี๋ยวเรืออะไร320กว่าบาท
เอากินกับบุฟเฟ่บุฟเฟ่หรือไงไม่มีตังค์ก็อย่ามากินดิ
อะไร บุฟเฟ่แล้วกูสั่งอยู่อย่าบุฟเฟ่อะไร
โอ้
มึงบ้าเหรอ
ควักมาเลยพี่ควักมาเลย 375
บ้าเหรอ ดูถูกว่ากูไม่มีตังค์เหรอ
ใช่
มึงก็ดูถูกแล้วไงว่ากูไม่มีตังค์เดี๋ยวรอพี่กูมาแป๊บนึง
เอา รอเลยมาเนี่ยไม่มีโดนคู่ด้วย
โอเคนะ นี่กูบอกจะมาถ่ายรายการชิมโช
ชิมโชว์อะไรไม่มี
แม่งก็ยังไม่มาสักที
คนเลยสักคนทีมงานเนี่ยไม่เห็นสักคนมาคนเดียวรายการอะไรก็ไม่รู้ชิมโชว์
300 กว่าบาท เดี๋ยวพี่จอนมานี่มาแล้วจอนมาแล้วจอน
อ้าว อะไรของมึงเนี่ยอะไร
พี่จอนสวัสดีครับ
มาแล้ว
เอาสวัสดีบอย
พี่
อ้าวรู้จักกันเหรอ
รู้จักกันพี่รู้แล้วรายการมาหยอกหยอกน้องหยอกเองน้อง
หยอกหยอก นี่
จอนโอเคสวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับแล้วพี่จอนก็ไม่บอก
หยอกน้องหยอก
นี่
ผมตั้งแต่แรก
โอ
มึงแดกหรือมึง
้
ก็กินรอพี่เนี่ย
เรือไปถวายพระเนี่ย
ก็กินรอพี่อยู่ตั้งนานเนี่ย
เหรอ
จนแบบว่า เจ้าของร้านเนี่ยน้องบอยบอกเขาบอก จะฆ่าผมอยู่แล้ว
มึงกินเส้นอะไรไปเนี่ย
โหเส้นเล็กบะหมี่เส้นใหญ่บุญเส้นผมมีทุกโอ้โหเยอะเลย
ผมก็คิดว่าเป็นบุฟเฟ่กินซะผมไม่ได้เปิดบุฟเฟ่พี่
เยอะเลย จริงเยอะ เยอะเลย
สวัสดีน้องบอยก่อน
น้องบอย
น้องบอย
อ่ะพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 พี่ฟ้าง
โอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องบอยทำไมตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญเนี่ย
ครับ ผมอยากได้ให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็แบบสบาย อยากได้อารมณ์ประมาณเนี้ย
ยิ่งใหญ่ไหม
ให้มันใหญ่เรือสำราญนี่มันใหญ่ แล้วความว่าสำราญเนี่ยมันมีความหมายด้วยครับพี่ก็เลยประมาณนี้
อ๋อ แล้วเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมาจากไหนหรือว่า
เราไปกินก่อนครับพี่ กินถูกใจขอเขาเรียนเลยครับ
เฮ้ยต้องเรียนด้วยเหรอก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรียนพี่เรียนเพราะว่าเราเรียนเราจะได้เคล็ดลับ
เรียนไหมเชฟ
ทริค
ครับครับใช่ต้องมีขั้นตอนวิธีการทำด้วย นะครับผมถ้าอยู่ๆใครอยากจะเปิดมันก็ไม่ได้
อ๋อ
ต้องมีครูบาอาจารย์นะครับผม
ร้านเพิ่งเปิดด้วยใช่ไหมบอย
ครับเพิ่งเปิดครับพี่เพิ่งเปิดครับ
เพิ่งเปิดเลยก๋วยเตี๋ยว มันมีอะไรบ้าง มี
ตอนนี้ product หลักของบอยนะพี่บอยจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับสูตรกะทิสด
อืม
ตอนนี้เราทำ product หลักเอาให้ คงที่ก่อนก็คือจะมี หมูสดตับลูกชิ้นเนื้อสดตับลูกชิ้นก่อนครับตอนนี้ อนาคตจะค่อยเพิ่มเมนูครับพี่
เปิดกี่โมงบอยที่นี่
เปิด 10 โมงปิด 2 ทุ่มครับ
ปิด2 ทุ่มเปิด10 โมงปิด2
ครับพี่
ทุ่ม
ครับ
อยู่ถนนเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาเรียกซอย
ตรงนี้ถนนเอกชัย 126 ครับตลาดเพลินๆครับพี่หน้าปากซอยเลยครับเดินทางสะดวก
เดี๋ยวขึ้นที่จอให้เดี๋ยวขึ้นที่จอให้ตลาดเพลินๆนะอ่ะเป็นไงบิวรสชาติ
ครับ
อ่า
หลังจากกิน แดกขนาดนี้
พี่จอมมากินอะไรไหม
อ๋อเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินหลังจบกิน
อ๋อกินนะโอเคเดี๋ยวไม่จะได้ไปก่อนไม่รอแล้วไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อ่ะ <laughs>
รอนานมาก
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
ก็
ต้องให้เชฟให้เชฟให้เชฟ
อร่อยครับอร่อยอร่อยมากก็ไม่แพ้ร้านดังๆร้านไหนเลยนะครับ จากลิ้นผมแน่นอน
ขอบคุณครับพี่
ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ
ลิ้นเชฟนะ
<laughs>
ลิ้นใครลิ้นมันแต่ลิ้นผมบอกเลยว่าร้านนี้ไม่แพ้ร้านดังๆร้านไหนนะครับผมอยากให้มาลอง รับประทานกันดูนะครับที่นี่นอกจาก
ชามเท่าไหร่
เริ่มต้นหมูเริ่มที่15นะครับชามเล็ก
15 บาท
17 บาทจะเป็นเนื้อครับชามเล็กครับพี่
จริงๆก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันต้องกินชามเล็กๆใช่ไหมบอยชามใหญ่มัน
ใช่พี่แนะนำนะครับ
ไม่อร่อยเพราะอะไรเพราะ
จริงครับพี่เพราะว่าเราจะปรุงมาในชามเลยครับพี่มีทั้งเลือด มีทั้งพริกน้ำส้มนะครับสูตรของเราทางร้านนะครับพริกน้ำส้มที่เด็ดเลยครับ
เกือบเสียเลือดแล้ว
เกือบเสียแล้วผมว่าเอาใส่เลือดด้วย
เกือบเสียเลือดแล้ว ใส่เลือดด้วย
ผมไม่ธรรมดาเลย
ถ้าพี่มาช้ากว่านี้นะ
เป็นเลือด อาจจะเสียเลือด
เลือดกำลังหมดพอดี
โอ้โหก็ดูสภาพเมื่อกี้โอ้โห รอพี่จอนจนแบบ
เดี๋ยว
<laughs>
เปิดตั้งแต่10
โอ้
โมง
ครับพี่
ปิด2 ทุ่ม
ครับผม
มันจะมี แปลกกันที่นี่คือสูตรกะทิสดไม่ค่อยเห็นนะใช่ไหมเชฟบิว
ไม่ค่อยเห็นครับจะเป็นโบราณเลย
อันนี้ใส่จริงไหมกะทิสดเนี่ย
ใส่ครับเราปรุงอยู่ในหม้อน้ำซุปเลยครับ
อ๋อ
แล้วเราก็แยกหมูกับแยกเนื้อนะครับ
ชามเล็ก 15ชามใหญ่30
น้ำซุป ครับ ครับพี่
เฮ้ย
ถูกไหม
ถูกนะเนี่ย
ในสถานการณ์แบบนี้แนะนำครับ
ถูกต้องครับ
เห็นบอกมีลูกชิ้นปิ้งด้วยเหรอ
ราคาย่อมเยา
<laughs> มีครับพี่มีลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้น วัวครับลูกชิ้นเนื้อ
ที่เนี่ยอะไรขายดีสุดหมูกับเนื้อเนี่ยบอย
ตอนนี้ถ้าขายดีสุดจะเป็นหมูครับพี่หมูขายดีสุดครับ
หมูขายดีนะคุณจอน
กินบ่อยไหมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
บอยเป็นคนชอบครับชอบกินเส้นครับ ชอบกินเส้นโดยเฉพาะผัดไทยครับผัดไทยรีเจนซี่ชอบกินมากครับพี่
นี่มึงโปรโมทกันเองนะ
อยู่เป็น อยู่เป็น
โปรโมทกันเอง
อยู่เป็นครับอยู่เป็นครับ
อ๋อ อย่าไปกินเลยร้านแม่งไม่ดี
ทำไมพี่
เอ้ยคุณได้ดูไอ้นักร้องคนหนึ่งมาที่มันแบบว่ามีเรื่องฉาวอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ลองไป search ใน YouTube ดูนะครับดังมากเลย
ชื่อ
คดียังไม่จบเลยเนี่ย
มีเหรอ
ครับ
ไปแล้ว
ลองไป search ดูนะครับจอห์นบูรณะเจดีครับลองไป search ดูนะครับผม
โอเคเดี๋ยวมาถึง เรื่องร้านมั่ง
ครับพี่
ร้านนี่โอ้โหมันจะออกแนวแบบวินเทจวินเทจเลยนะ
ใช่ครับตั้งใจพี่ตั้งใจอยากได้แนวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออยากทำให้เป็นวินเทจสมัยใหม่ครับพี่
บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีลม
ครับทำให้เป็นวินเทจสมัยใหม่ครับ
เป็น 2 ทุ่ม
เย็นนั่งสบาย
ครับพี่ปี 2 ทุ่มครับ
เป็น2 ทุ่มบอยเจอบอยแน่นอนมาที่นี่
เจอครับพี่ถ้าไม่ไปข้างนอก
ส่วนใหญ่จะอยู่
หยอกใช่ส่วนใหญ่อยู่ครับส่วนใหญ่อยู่ครับ
ส่วนไม่ อยู
อยู่ก็
่นะครับอยู่
นี่แดกหรืออะไรครับ
ก็นะตามนั้นตามที่เห็น นะครับตามที่เห็น
เออพี่ถามหน่อยเส้นอะไรนี่ขายดีสุด
ครับพี่ เส้นอะไรขายดีสุดก็ต้องเป็นเส้นเล็กครับพี่เส้นเล็กเส้นหมี่ เส้นใหญ่แล้วก็บะหมี่ครับ
เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่บะหมี่นี่มันก็ทุกเส้นแล้วนี่หว่า
อ้าวขายดีทุกอย่างพี่
ก็
อ๋อ
<laughs> อร่อยทุกอย่างขายดี
โอเค
ขายดีทุกเส้น
ทุกอย่างครับพี่
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่
ฝากร้านเลยบิวฝากหน่อย
ฝากร้านด้วยนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสำราญนะครับผม
เรือสำราญ
อยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญขออภัยครับก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญครับอยู่ที่ริมถนนเอกชัย
ครับพี่
เข้าซอยมานิดนึง
126 บางบอน 5เข้าซอยนิดนึงนะครับริมถนนเห็นเลยมีเรือใหญ่ๆนะครับผม
ตลาดอะไรนะบอย
ตลาดเพลินๆครับ
ตลาดเพลินๆนะครับผมฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับ
ตลาดเพลินๆเข้ามาก็
ครับ
เจอบอยได้เลย
ครับผม
เจอครับพี่เจอครับฝากด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราขอลองชิมก่อน
ได้เลยครับพี่
อ่ะ จอนยังไม่ได้กินใช่ไหม
ยินดีมากเลยพี่ยินดีมาก
ชิมโชว์เดี๋ยวให้ชิมโชว์
เดี๋ยวนั่งกินไปเลยคนเดียวนะ ผมขออนุญาตกลับก่อนครับให้คุณรอผมมั่งเดี๋ยวผมไปรอที่รถนะครับ
ทำไมอ่ะ มึงแดกขนาดนี้มึงให้กูรออยู่เนี่ย
โอเคครับผมโอเค
ไม่รู้ไปเก็บไหน
โอ้โห
โอเคครับยังไงก็
เป็นเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
375ครับพี่ยังไม่ได้ตังค์เลย
บ้า
เอาอีกแล้ว
โอเค
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวให้ กล้องเนี่ยเราไปถ่ายดูทีมทั่วร้านเลยว่าร้านเป็นไง
ได้นะครับฝากเพื่อนๆด้วย
นะ อย่าลืมฝากเพื่อน
ครับฝากด้วยครับ
เดี๋ยวลงที่อยู่ไว้ให้นะครับผม
ๆลงที่อยู่ไว้ให้เบอร์โทรเดี๋ยวลงเบอร์โทรมีเพจนะบอยมีเพจด้วย
มีครับมีเพจนะครับฝากเพจก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญด้วยนะครับเอกชัย 126ครับผม
เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้
ทิ้งเพจไว้ให้นะครับผม
เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ที่หน้าจอนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับอ่ะชิมโชว์หน่อยก่อนกลับ
เรือสำราญ ครับ ไปก่อนกลับวันนี้ขอบคุณครับ
ทำท่าทำไง
ชิมโชว์
<laughs> นี่ท่าเขาเป็นเอกลักษณ์นะอร่อยแบบชิวๆนะ
แล้วพบกัน อร่อยแบบชิลๆสไตล์จอห์นบิวครับผม
โอเค ขอบคุณน้องบอยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ไป
แล้วอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราพบกันว่าเราจะไปร้านที่ไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
จ่ายตังค์เขาดิจ่ายตังค์เขาดิ
จบฮะ
จ่ายตังค์เขาดิ
อ้าวจอนเนี่ย จอนไม่เกี่ยว
เฮ้ยมีเรื่องเลยเอาผม
ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญชิมโชว์